เรียนประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนของชาวบางบอนจอมทองหนองแขมขอร่วมอภิปรายรายงานของกสทช.ด้วยค่ะบอร์ดกสทช.นะคะเท่าที่เราทราบก็คือเป็นเหมือนองค์กรอิสระอื่นๆที่สวจะคัดเลือกบอร์ดบริหารมาซึ่งดิฉันก็ทราบมาว่าคุณหมอสารณะนะคะซึ่งเป็นหมอโรคหัวใจของผู้มากบารมีทางการเมืองหลายท่านเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานกสทช.ด้วยความเชี่ยวชาญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคทีนี้ดิฉันก็ได้ติดตามนะคะงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคของท่านประเด็นแรกนะคะเรื่องการควบรวม 2DTAC ในก่อนที่ท่านจะได้ตัดสินใจที่รับทราบเนี่ยท่านได้มีการใช้งบประมาณนะคะ20 ล้านบาทจ่ายให้กับ SCF นะคะและศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อศึกษาผลกระทบ ซึ่งภาคประชาชนนะคะที่สนใจในงานวิชาการนี้ในงานวิจัยนี้ก็ได้ฝากดิฉันผ่านมายังท่านประธานผ่านมายังผู้ชี้แจงค่ะว่าสามารถหารายงาน2ฉบับนี้อ่านได้จากที่ไหนคะเพราะว่านะคะภาคประชาชนไม่สามารถหาวิจัยฉบับเต็มนะคะมาศึกษาได้ ซึ่งดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าที่ท่านตั้งใจไม่เผยแพร่เนี่ยเป็นความตั้งใจหรือเปล่าเพราะในงานวิจัยของ SCF เนี่ยชี้ว่าการควบรวมนะคะจะส่งผลต่อการแข่งขันทำให้เกิดการผูกขาดส่งผลทำให้ราคาสูงขึ้นการเข้าสู่ตลาดของรายใหม่ยากขึ้นและเมื่ออนุญาตไปแล้วจะหวนคืนกลับมาได้ยากงานของจุฬาก็สอดคล้องกันค่ะเท่าที่ดิฉันทราบแต่ท่านประธานนะคะกลับหยิบยกเพียงบางประเด็นเท่านั้นที่ว่าท่านไม่ได้มีอำนาจในการอนุญาตให้ควบรวม มาใช้นะคะเป็นเหตุผลข้ออ้างซึ่งมันก็แปลกดีค่ะเพราะว่าสิ่งนี้นะคะ เป็นวลีเป็นประโยคเป็นนัยยะสำคัญที่สอดคล้องกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากการควบรวมนี้นะคะสื่อสารกับสาธารณชนในช่วงนั้น ที่ท่านไม่เปิดเผยเนื้อหางานวิจัยเหล่านี้เป็นเพราะว่ากลัวคนจะทราบหรือเปล่าคะว่าผลการศึกษาที่แท้จริงเป็นอย่างไรในงานวิจัยมันอาจจะบอกหมดแล้วก็ได้ค่ะว่า ปัญหาหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านก็ทำหูทวนลมปิดหูปิดตาปิดความจริงต่อสาธารณชนจริงๆแล้วนะคะ ท่านสารณะได้ตอบแล้วว่าท่าน ไม่มีอำนาจแต่ มาดูกันนะคะว่าจริงๆเนี่ย ท่านไม่ต้องเสียเงินถึง20ล้านบาทนะคะไปศึกษาเพราะตามพรบนี้ก็ได้ให้อำนาจเต็มกับท่านแล้วค่ะในการรักษาผลประโยชน์ของสาธารณะนั่นหมายรวมถึงการยับยั้งการควบรวมซึ่งทำให้ตลาดลู่เข้าสู่การผูกขาดศาลปกครองค่ะก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะว่าได้ชี้แล้วว่าท่านมีอำนาจในการยับยั้งการควบรวมได้อำนาจหน้าที่ของท่านในเล่มนี้ตามหน้าที่30ท่านก็เขียนเอาไว้เองค่ะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนะคะ ดิฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าท่านไม่เข้าใจ job description ตัวเองนะคะหรือท่านกำลังรักษาผลประโยชน์ให้ใครกันแน่ ดิฉันต้องฝากนะคะท่านประธานถามผ่านไปยังผู้ชี้แจงถามท่านประธานกสทช.เองที่นั่งอยู่ณที่แห่งนี้เลยก็ได้ค่ะว่า ท่านช่วยกรุณาตอบให้ดิฉันเข้าใจหน่อยค่ะว่าถ้าไม่ใช่องค์กรของท่านแล้วจะมีองค์กรไหนในประเทศนี้อีกคะที่มีอำนาจในการยับยั้งการควบรวมครั้งนี้ งานที่เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านท่านก็ละเว้นแต่งานที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่านนะคะอย่างการ อนุมัติเงินบอลโลก600ล้านท่านก็กลับใช้อำนาจที่คาบเส้นตัดสินใจ นี่นะคะผลงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคของ ประธานกสทช.ข้อ2ค่ะเมื่อสักครู่นะคะประเด็นที่2ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปค่ะว่าประธานกสทช.เนี่ยหลังจากได้รับตำแหน่งนะคะ1ปี4เดือนเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว120กว่าวันคิดเป็นประมาณ 25% นะคะของเวลาทำงานทั้งหมดถ้าท่านไปทำงานจริงๆเนี่ยดิฉันไม่มีข้อสงสัยอะไรค่ะแต่มันช่างบังเอิญซะเหลือเกินนะคะที่การไปดูงานส่วนใหญ่ของท่านเนี่ยปลายทางก็คือไปที่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีข่าวลือนะคะดิฉันไม่ทราบว่าจริงหรือไม่จริงขอความชัดเจนด้วยค่ะว่าเป็นประเทศที่คุณหมอสาธารณะนะคะมีคลินิกส่วนตัวอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้าเป็นความจริงเนี่ยประชาชนก็ตั้งคำถามนะคะว่าท่านใช้งบประมาณในการบินเนี้ยไปเพื่อเอื้อกับกิจการส่วนตัวของท่านหรือไม่ และการที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะคะทำให้กิจการวาระการประชุมต่างๆที่สำคัญในกสทช.ถูกเลื่อนไปค่ะเรื่องสำคัญต่างๆที่รอท่านมาตัดสินใจนะคะกองอยู่เป็นกองพะเนินและคนในองค์กรเองค่ะที่เขาอยากจะทำงานตั้งใจจะทำงานจริงๆเขาก็อึดอัดค่ะท่าน ถ้างานคลินิกในต่างประเทศของท่านนะคะไม่สามารถละวางได้หรือสำคัญกว่างานในกสทช.เนี่ยก็อย่าทำราวกับว่าตำแหน่งประธานกสทช.เป็นเพียงงานพาร์ทไทม์ของท่านนะคะเราจะได้หาคนที่พร้อมและเหมาะสมมาทำงานตรงนี้ดีกว่าไหมเอ่ย
สมาชิกครับ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังข้อบังคับข้อที่ 69 นะครับไม่ให้แสดงวาจาที่ใส่ร้ายหรือเสียดสีนะครับยังอยู่ในเนื้อหาสาระแต่ขอให้ระมัดระวังคำพูดนะครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานจะระมัดระวังคำพูดค่ะถ้าคำไหนที่ เกินเลยไปท่านประธานให้ดิฉันถอนได้นะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกของ ITU Council ดูท่านพูดแล้วน่าจะภูมิใจกับมันมากยังไงช่วยอธิบายความคุ้มค่านะคะของการเป็นสมาชิกด้วยได้ไหมเอ่ยนะคะแล้วก็อยากทราบว่าท่านนะคะใช้งบประมาณในการหาเสียงไปจำนวนเท่าไหร่ค่าเดินทางของคณะค่าจัดเลี้ยงผู้บริหารเลขากสทช.ค่ากินค่าใช้ต่างๆนะคะขอให้ท่านได้ชี้แจงอย่างชัดเจน คงไม่ใช่ว่าเพื่อเป็นสมาชิกในรอบนี้เพื่อให้ท่านได้เบิกงบนะคะในการบินไปต่างประเทศเพิ่มขึ้น นะคะอีกทั้งดิฉันเห็นภาพนะคะว่าในงานเนี่ยมีการตัดสูทสีเหลืองแจกคนทั้งคณะเลย10กว่าคนดิฉันก็อยากทราบว่าเขามีข้อกำหนดไหมคะว่าต้องใส่สูทสีเดียวกันท่านตัดสูทกับแบรนด์ไหนคะราคาเท่าไหร่ใช้งบจากส่วนไหนดิฉันอยากเห็นใบเสนอราคาค่ะเพราะว่าไม่สามารถหาได้จากรายงานฉบับนี้นะคะและข้อสุดท้ายนะคะ ในเล่มนี้ค่ะหน้า276นะคะยุทธศาสตร์ที่4ข้อที่8โครงการการร่วมมือผลิตข่าวในพระราชสำนักและการถ่ายทอดสดงานพระราชพิธีและรัฐพิธีท่านใช้งบประมาณตรงนี้นะคะท่านใส่เอาไว้ในปี66 15ล้านบาทดิฉันขอตั้งคำถามว่ามันไม่ได้ซ้ำซ้อนทับซ้อนกับสิ่งที่ช่องปกติเขารายงานกันอยู่แล้วเหรอคะ ท่านมีความจำเป็นอะไรต้องตั้งงบประมาณเผื่อเอาไว้อีก15ล้านบาทสำหรับกิจการงานตรงนี้ ยังไงดิฉันอยากพิจารณานะคะมันเป็นงบในปี66ถ้าท่านตัดได้ก็อยากให้ตัดนะคะเพราะว่ามันซ้ำซ้อนกับสิ่งที่ช่องปกติได้รายงานหรือว่าได้ทำอยู่แล้วกสทช.นะคะเป็นองค์กรที่มีผลประโยชน์นะคะเฉียดล้านล้านบาท มีอำนาจในการให้คุณให้โทษสูงมากแต่คนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญค่ะกลับเป็นคนที่ไม่ได้มีความสามารถหรือความเชี่ยวชาญตรงสายนะคะแถมความรับผิดชอบในการทำงานของท่านก็น่าตั้งคำถามค่ะกสทช.เป็นองค์กรที่เป็นอิสระนะคะจากอำนาจทางการเมืองแต่ท่านอย่าทำให้มันกลายเป็นว่าองค์กรนี้เป็นอิสระจากการมีส่วนร่วมของประชาชนเลยค่ะอย่าให้การทำงานของท่านนะคะต้องถูกตั้งคำถามว่าถูกครอบงำโดยผู้มากบารมีทางการเมืองบางคนผ่านบอร์ดกสทช.หรือไม่นะคะทุกคนที่อยู่ในองค์กรนี้ ที่เขาอยากจะตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาองค์กรนี้พัฒนาประเทศนี้ด้วยใจจริงเขารอคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆและมีความสามารถจริงๆมานำองค์กรของเขาอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ